อ้ายค่อยๆห่าง
ก็ สวัสดีทุกท่านนะครับผม ก็วันนี้เดี๋ยวเราจะมาแนะนำวิธีการ ลงน้ำยาเคลือบหน้าลำโพงนะฮะเนี่ย ตัวนี้ก็จะเป็นกระดาษม่วงนี่ฮะ ก็จะเป็นน้ำยาตัวนี้ คือน้ำยาตัวนี้ก็จะเป็นน้ำยาเฉพาะ ของมันนะฮะเอาไว้สำหรับพวกเคลือบกระดาษเคลือบอะไรพวกนี้ให้มันมีความยืดหยุ่นดีขึ้นนะฮะ โดนน้ำโดนอะไรพวกนี้ก็โดนได้ฮะ ช่วยกันน้ำช่วยอะไรได้ดีขึ้นฮะ
น้องก็ทำใจคนเดียวลืม
<coughs> อย่างตัวนี้ก็กระดาษมันก็จะ
น้องยัง
เขาเรียกว่าคุณภาพมันก็จะลดลงนะฮะเพราะว่างานมันก็นานมากแล้ว ก็จะเป็นรอยเป็นอะไรเป็นแบบมีความชื้น มันก็จะอ่อนนะฮะพวกนี้ ขอบเซอร์ราวขอบอะไรพวกนี้ พอดีว่าตัวนี้ลูกค้าก็เอาไปติดตั้งไว้ที่ใต้ท้องรถด้วยฮะ โดนน้ำโดนอะไรตลอด พอดีว่าก็เอามาซ่อมเปลี่ยนไว้ก็เดี๋ยว ลงน้ำยาเคลือบหน้าให้พร้อมเลยนะฮะ เนี่ยตัวนี้ <coughs> ตัวนี้ก็จะเป็นไว้2โอห์มฮะที่บ้านเราก็เล่นกันเยอะตัวนี้ กระดาษม่วงไว้2โอห์ม <coughs> ก็อุปกรณ์ง่ายๆก็ มีไม่กี่อย่างนะฮะอันนี้ก็มีแปรง แล้วก็จะมีภาชนะใส่พวกถ้วยพวกอะไรเนี่ย <coughs> หรืออะไรก็ได้เป็นขวดเป็นพลาสติกขวดพลาสติกอะไรก็ได้ฮะ
ทำลายหัวใจ ที่น้องให้
อย่างน้ำยาตัวนี้ก็ จริงๆก็มีขายทั่วไปนะฮะพวกร้านอะไหล่อะไรพวกนี้ก็มีขาย ก็สนใจก็ลองติดต่อสั่งซื้อเข้าไปได้ฮะ
กับความเหงา อ้ายลอยไป
ก็เดี๋ยวปรับกล้องนิดนึง
แล้วมาบอกฮักเฮา มื้อนี้สิขอคืนดี
ก็เพิ่มคุณภาพให้กระดาษลำโพงเรานะฮะ ดีกว่า ไปรอให้มันแตกมันขาดแล้วทีนี้มันก็จะได้เปลี่ยนใหม่นะฮะ อย่าง มันยังพอใช้งานได้เราก็ตัวนี้ช่วยได้นะฮะ ก็ใช้งานได้อีก ระยะใหญ่ๆเลยฮะ
ลืมอาย สิมาฮักมาหวงน้องยังตอนนี้ ตอนที่น้องลืมอ้ายดี เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจมาหัวค่าฮักที่
โอเค
ตอนน้องเบิดใจแล้ว เป็นหยังตอนนี้จังบ่ใส่ใจ
ก็คนหน่อยนะคนให้มันเข้ากัน
ค่าฮักที่ให้ตอนน้องลืม อ้ายแล้
นี่ก็ทาเลยฮะ ผมก็จะลงแค่รอบเดียวพอนะฮะ ก็แล้วแต่บางท่านนะอยาก ให้เคลือบหนาๆก็2 รอบ3 รอบอะไรก็แล้วแต่แต่ผมจะลงแค่รอบเดียวพอ
ตอนนี้คือบ่ สา มันไปกว่ายังยามน้องเบิดใจ ไปทิมน้องแล้วไปมีผู้ใหม่ น้องก็ทำใจคนเดียวลืมอาย
ก็พยายามลงให้ทั่วนะฮะ
ไปหมดละสมองต้องเรียกความจำกลับมา ด้วยดีน่านมถั่วเหลืองสูตรชาวญี่ปุ่นความจำเพิ่ม ดีน่ากาบ้าดื่มทุกวันเพิ่มประโยชน์ทุกวัน
พยายามไล่น้ำยาให้มัน เท่าๆกันนะ แล้วก็ ระวังมันลงไปในไว้ <laughs> อันนี้ก็ดอกหนึ่งประมาณนี้นะฮะ เนี่ย ก็ยังถ้า แดดดีๆก็เอาไปตากแดดก็ จะแห้งเร็วนะพวกนี้ก็ ใช้เวลาไม่นานนะแห้งเร็วครับผม เสร็จไปดอกหนึ่ง ก็เหลืออีกดอกหนึ่ง
ใช้ในชีวิตที่เชื่อ
ก็ลงน้ำยาให้ทั่วๆก่อนนะเดี๋ยวค่อยไล่อีกที ใช้แปรงพวกนี้ก็ต้องระวังขนแปรงมันจะหลุดง่าย ก็ต้องแต่ง สักนิดสักหน่อยก่อน นี่ก็ไล่ฮะ น้ำยาไปกองอยู่บางทีก็ เดี๋ยวมันจะไม่เท่ากันไม่สวย อะไร ไล่ก็น้ำยามันก็จะเกาะกระดาษดีนะฮะติดดี
สมาร์ทโฟนก็ใส่บอกฮักผู้ใดบ่ได้ แต่ถ้าบ่แม่นขี้ไล่ออกมาแล้วอายจงยังคงเหงา แบบนี้ได้บู เฟซบุ๊กก็เอาบ่อยู่เพลงเล่นก็บ่รู้คู่ พ่อกันยังบ่ทัน สร้างบ่ดูตอนนอคนบนฟ้าเห็นว่าบ่เว้าไผนอสิคิดคือเฮาจมแตกจมเศร้ายังมิดซีรี สุขหลังใส่จักบาทเนี่ยนะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบ่พี่
ไม่ค่อย
สุขใจกันคือจังไก่ตีโลได้บ่ อยากมีคนเคียงคู่ ควงแขนไปกินชาบูไปใส่ก็ใส่เสื้อคู่บอกเพิ่นให้ฮู้แน่ท้อเพิ่นก็เหงาคือกัน สะกิดเพิ่นแหน่ได้บ่ให้เพิ่นมาโพดหน้าวอ ว่าโอว่า
พอดีลูกกิ้งมันก็กิ้งยากนิดนึงฮะ
จังซั่นเฮาสิได้พ้อกันบ่โสดกะดอกะเดีย สุขหลังใส่จักบาทเนี่ยนะ ละแม่นว่าคนที่เป็นเนื้อคู่อีหลี ตอนนี้เพิ่นอยู่ไส กามเทพบ่ผี สุขใจกันคือจังไก่ตีโลได้บ่
พอดีมือไปโดนหน่อย
ลมหนาวพัดมาที่ห้องหัวใจอ้ายกว้าง
ก็นี่ฮะเสร็จแล้ว ก็ประมาณนี้ครับผม เดี๋ยวมันแห้งมันก็จะดู เงาแล้วก็สวยกว่านี้นะฮะ ทีนี้ก็ รอน้ำยาแห้งอย่างเดียว ก็ประมาณนี้ครับผมทำไม่ยาก ใครอยากสนใจเอาไปลองทำเองก็ ดูตามคลิปนี้ได้นะฮะครับผม ครับผม ก็ประมาณนี้ครับขอบคุณครับผมครับ
ใจคน